โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยจะมาสปอยอนิเมะเรื่องปรมาจารย์การต่อสู้นะครับผมก็เป็น EP ล่าสุดนะครับ EP ที่ 281 ถึงตอนที่ 282 นะครับผมสำหรับตอนนี้สนุกแน่นอนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเชิญรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยหลังจากที่พระเอกนั้นสามารถวางแผงแล้วก็ทำลายตระกูลเล้งให้ตระกูลเล้งเสื่อมเสียชื่อเสียงในอาณาจักรต้าเว่ยได้แล้วนะครับตัวพระเอกเองจึงได้บอกให้ท่านอุโสโจเฟิงใช้โอกาสนี้ในการขยายธุรกิจยาอายุวัฒนะของพวกเขาในอาณาจักรตาเวยเพื่อที่จะไม่ให้ตระกูลเล้งนั้นสามารถมีที่ยืนในอาณาจักรตาเวยอีกต่อไปจึงทำให้ท่านอุโสโจเฟิงก็ได้ทำตามสิ่งที่พระเอกบอกนะครับพวกเขานั้นก็ได้นำเอายา3รูปแบบเพื่อเอาออกไปขายให้แก่ประชาชนชาวบ้านที่อยู่ในอาณาจักรตาเวยแห่งนี้นะครับเรียกได้เลยว่ายาที่มีคุณภาพดีและก็ราคาถูกแบบนี้ก็คงไม่มีที่ไหนหาซื้อได้อีกแล้วจึงทำให้เหล่าประชาชนชาวบ้านในอาณาจักรตาเวยนะครับพวกเขานั้นก็ต่างพากันดีใจเป็นอย่างมากและก็ต่างพากันเข้ามาซื้อยาอายุวัฒนะในศาลายาเรียกได้เลยว่าในตอนนี้นะครับศาลายานั้นถูกยอมรับจากเหล่าประชาชนชาวบ้านแล้วขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่ากันเลยก็ว่าได้ส่วนทางฝั่งขององค์จักรพรรดิหลิวหลังจากที่ได้สั่งให้คนไปซื้อยาอายุวัฒนะมามอบให้แก่ทหารของพวกเขาเพื่อที่ให้ทหารของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะครับแถมหลังจากที่เหล่าทหารองครักษ์ได้ดื่มและก็กินยานั้นเข้าไปมันก็ทำให้พวกเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นมาอย่างมากเรียกได้เลยว่าหลายเท่าตัวเลยก็ว่าได้ซึ่งองค์จักรพรรดิที่ได้ยินเช่นนี้นะครับตัวเขานั้นก็รู้สึกดีเช่นกันไม่คิดเลยว่าศาลายานั้นจะสร้างยาที่มีคุณภาพได้มากถึงขนาดนี้นะครับองค์จักรพรรดิจึงได้มุ่งเดินทางเพื่อที่จะไปศาลาด้วยตัวของเขาเองในทันทีส่วนทางฝั่งของพระเอกและก็ท่านอุโสโจเฟิงนะครับหลังจากที่พวกเขานั้นขายยาได้จำนวนแล้วก็กำไรมหาศาลนะครับเรียกได้เลยว่าในตอนนี้ธุรกิจยาอายุวัฒนะของพวกเขาในอาณาจักรตาเวยมันเจริญรุ่งเรืองและก็ก้าวหน้าขึ้นมาอย่างมากหลังจากที่พวกเขานั้นสามารถทำลายตระกูลเล้งไปได้ในตอนนี้ลูกค้าในตระกูลเล้งคนอื่นๆก็เข้ามาอยู่ในศาลายาของเขาหมดแล้วนะครับจึงทำให้ท่านอุโสโจเฟิงก็ได้นำเอากำไรทั้งหมดมามอบให้แก่พระเอกเพื่อให้พระเอกนั้นเก็บมันเอาไว้นั่นเองนะครับแต่ว่าพระเอกก็ได้ตอบปฏิเสธไปเนื่องด้วยที่เงินและก็สมบัติส่วนนี้มันเป็นของศาลายาอยู่แล้วนะครับตัวเขานั้นก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพียงแค่มาชี้แนะและก็ให้คำปรึกษาเท่านั้นเพราะตัวเขาเองนั้นก็มีแบบว่าศาลายาที่เป็นของตัวเองอยู่แล้วและศาลายานั้นมันก็คือศาลายาเฉินอีกด้วยและถ้าเกิดว่าในอนาคตนั้นตัวเขานั้นสามารถผลิตยาและก็เพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นมาได้รับรองได้เลยว่าแม้แต่กระทั่งอาณาจักรเทียนหวูนั้นก็ไม่สามารถเทียบเคียงศาลายาเฉินของพวกเขาได้อย่างแน่นอนแถมตัวพระเอกเองนั้นก็ยังมีแผนการที่สร้างศาลายาขึ้นมาอีกศาลายาและศาลายานั้นก็จะถูกสร้างที่เมืองซีเฟิงแถมก็ยังเป็นสลัมของอาณาจักรต้าเว่ยอีกด้วยนะครับเพื่อให้คนที่แบบว่าไม่ได้มีความสามารถและก็คนที่แบบว่าไม่มีโอกาสนั้นจะได้รับโอกาสนี้จากเขานั่นเองนะครับแต่ทว่าทันใดนั้นมันก็มีองค์จักรพรรดิหลิวนะครับมาขอพบพระเอกเป็นการส่วนตัว ที่ตัวเขามาในวันนี้นะครับก็เพราะว่าเนื่องด้วยที่ได้นำเอายาอายุวัฒนะของศาลายานั้นไปเพิ่มพลังให้แก่ทหารนะครับก็ดูเหมือนว่ามันก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยจึงทำให้ตัวองค์จักรพรรดิหลิวมาที่นี่ด้วยตัวของเขาเองเพื่อที่จะมาขอซื้อยาอายุวัฒนะจากพระเอกนั้นถึง 300,000 เม็ดเลยก็ว่าได้ซึ่งพระเอกนั้นก็ไม่ได้ตอบปฏิเสธแต่อย่างใดนะครับแต่ก็มีข้อเสนอที่ยื่นให้แก่องค์จักรพรรดิหลิวและข้อเสนอที่พระเอกมอบให้แก่องค์จักรพรรดิหลิวนั้นมันก็คือถ้าเกิดว่าจะสร้างยาเม็ดถึง 300,000 เม็ดนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่เรื่องที่มันยากก็คือแบบว่าวัตถุดิบต่างๆนานามากมายนั่นเองนะครับที่ตัวเขานั้นก็อาจที่จะไม่สามารถหามันมาได้มากพอจึงทำให้พระเอกนั้นก็เลยได้ยื่นข้อเสนอให้แก่องค์จักรพรรดิหลิวว่าถ้าเกิดยอมร่วมมือกับเขาแล้วล่ะก็ส่วนทางฝั่งของยาและก็สูตรยาตัวเขานั้นจะเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องวัตถุดิบนั้นก็ให้องค์จักรพรรดิหลิวเป็นคนที่จัดหามันขึ้นมาอีกด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าธุรกิจของพวกเขาดำเนินไปได้ด้วยดีแล้วล่ะก็กำไร 10% จะมอบให้แก่องค์จักรพรรดิหลิวเลยซึ่งองค์จักรพรรดิหลิวที่ได้ยินสิ่งที่พระเอกพูดเช่นนี้นะครับในข้อเสนอที่พระเอกมอบให้แก่เขาตัวเขานั้นก็คิดว่าถ้าเกิดว่ายอมรับในข้อเสนอของพระเอกแล้วล่ะก็ตัวเขานั้นก็คงจะมีแบบว่ามีแต่กำไรกำไรอย่างเดียวนะครับก็ได้ยอมรับในข้อเสนอไปและหลังจากนั้นนะครับพระเอกก็ได้มอบส่วนยาและก็ส่วนผสมวัตถุดิบต่างๆให้แก่องค์จักรพรรดิหลิวไปซึ่งวัตถุดิบนี้นะครับมันก็ไม่ใช่วัตถุดิบที่หายากเป็นวัตถุดิบที่พวกเขานั้นหาได้โดยตรงเลยนะครับเนื่องด้วยที่พวกเขาก็มีแหล่งที่อยู่ของวัตถุดิบอะไรต่างๆเรียกได้เลยว่าเป็นที่ผลิตนั่นเองนะครับจึงทำให้พวกเขานั้นก็รู้สึกดีเป็นอย่างมากเลยครับก็เลยได้ตอบตกลงในข้อเสนอของพระเอกในครั้งนี้ในที่สุดนะครับและก็ได้เดินออกไปจากที่นี่ไปส่วนทางฝั่งของท่านอาวุโสโจเฟิงนะครับก็รู้สึกตกใจและก็ทึ่งเช่นกันและก็ได้ถามกับพระเอกว่าทำไมถึงมอบผลกำไรให้แก่องค์จักรพรรดิหลิวได้มากถึงขนาดนี้นะครับเนื่องด้วยที่มันก็มีสูตรยาที่พวกเขามอบให้แล้วแถมก็ยังมีแบบเม็ดยาที่มอบให้อีกและก็ยังให้กำไรอีกถึง 10% นะครับพระเอกนั้นจึงได้บอกความจริงแก่ท่านอุโสหลิวเนื่องด้วยที่ศาลายาของพวกเขานะครับมีกำลังการผลิตไม่เพียงพอถ้าเกิดว่าได้เข้ารวมกับองค์จักรพรรดิแล้วล่ะก็ตัวเขานั้นคงมีนักปรุงยาที่มากมายเป็นแน่และถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นมีกลุ่มของเหล่าองค์จักรพรรดินั้นมาเป็นธมิตรได้การที่พวกเขานั้นจะสร้างยาขึ้นมานั้นมันก็คงจะเป็นเรื่องง่ายมากยิ่งกว่าเดิมนั่นเองนะครับการทำธุรกิจของพวกเขามันก็จะไหลราบรื่นไปได้ด้วยดีอีกเช่นกันแถมวัตถุดิบต่างๆพวกเขาก็คงจะไม่ได้หาเองอีกด้วยพวกเขาก็คงแต่ว่ามีแต่ได้กำไรได้กำไรอีกเช่นกันนะครับและถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นมีเหล่าองค์จักรพรรดิเป็นพันธมิตรรับรองได้เลยว่าขุมกำลังอื่นๆก็คงจะไม่กล้าที่จะมีใครมาย่างกายพวกเขาเป็นแน่นอนนะครับมันก็คือแบบว่าสิ่งที่พระเอกคิดไปการไกลนั่นเองจึงทำให้ท่านโสโจเฟิงที่ได้ยินสิ่งที่พระเอกพูดนะครับตัวเขานั้นก็ถึงกับสงสัยและก็สงสัยแบบสงสัยมากๆเลยครับว่าพระเอกนั้นเป็นใครมาจากไหนกันแน่ ทำไมถึงมีความสามารถและก็ฉลาดได้ถึงขนาดนี้นะครับและหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ไปที่สลัมเมืองซีเฟิงนะครับซึ่งพระเอกที่มาในวันนี้ก็เพื่อที่จะป่าวประกาศบอกแกกับทุกคนว่าตัวเขาเองรับสมัครคนที่จะมาเข้าร่วมศาลายาของพวกเขาถึงแม้ว่าท่านอุโสโจเฟิงแล้วก็ท่านอุโสซูปอจะคิดว่าการเกลี้ยกล่อมคนที่อยู่ในสลัมพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ยากนะครับเพราะคนพวกนี้การที่จะพูดให้เข้าใจได้แล้วก็เชื่อฟังพวกเขานั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนั่นเองนะครับแต่ทว่าตัวพระเอกนั้นก็มีแผนการที่วางเอาไว้อยู่แล้วก่อนที่พระเอกนั้นจะได้ป่าวประกาศบอกแกกับทุกคนที่มาที่นี่ว่าพวกเจ้ารู้บ้างไหมว่าคนในเมืองหลวงกล่าวว่าพวกเจ้าน่ะเป็นเพียงแค่ขยะเท่านั้นที่อยู่ในสลัมแห่งนี้ไม่มีประโยชน์แก่กับพวกเขาเลยเป็นแค่เศษสวะที่อยู่ในอาณาจักรต้าเว่ยของพวกเขาแต่ตัวข้าก็ไม่คิดเหมือนคนพวกนั้นเพราะข้าเชื่อว่าพวกเจ้าจะต้องมีความฝันจะต้องมีความสามารถและก็สิ่งที่พวกเจ้านะฟาดฝันเอาไว้แต่มันเป็นเพราะพวกเจ้านะเพียงแค่ไม่มีโอกาสเท่านั้นในความสามารถในพรสวรรค์ของพวกเจ้านะมันมีอย่างแน่นอนและถ้าเกิดว่าพวกเจ้านะมาเข้าร่วมกับศาลายาของพวกเราแล้วล่ะก็รับรองได้เลยพวกเจ้าจะกลายเป็นคนชั้นสูงและคนพวกนั้นจะไม่กล้าดูถูกพวกเจ้าอีกอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าเจ้านะยอมรับในข้อเสนอของข้าเข้ามาเป็นคนในศาลายาของพวกข้าแล้วล่ะก็รับรองได้เลยจะไม่มีใครกล้าดูถูกพวกเจ้าอย่างแน่นอนและถ้าเกิดว่าพวกเจ้าน่ะยอมเข้าร่วมศาลายาของพวกข้าความฝันที่พวกเจ้านั้นวาดไว้มันจะต้องเป็นจริงอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าพวกเจ้าน่ะพยายามที่ทำมันให้ถึงที่สุดจึงทำให้เราผู้คนประชาชนชาวบ้านที่อยู่ในสลัมแห่งนี้นะครับหลังจากที่ได้ยินคำพูดของพระเอกแล้วตัวพวกเขานั้นก็รู้สึกดีเป็นอย่างมากเลยสิครับไม่คิดเลยว่าคนชั้นสูงหรือว่าปรมาจารย์ฉินเชิญผู้นี้นะครับจะมีจิตใจที่งดงามเปรียบเหมือนเทวดาเทพบุตรที่ส่งมาโปรดปรานพวกเขานั่นเองนะครับทุกคนที่อยู่ในสลัมแห่งนี้ตัวพวกเขาเองจึงยอมรับในข้อเสนอของพระเอกได้ที่สุดที่จะเข้ารวมเป็นส่วนหนึ่งของศาลายาของพระเอกนั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของท่านโสจากตระกูลเล้งรวมถึงคนจากนิกายกุยเซียนและก็คนจากตระกูลวูนะครับหลังจากที่พวกเขานั้นได้รับรู้ถึงศาลายาที่คัดคนประจำนวนมากในสลัมพวกเขานั้นก็รู้สึกสงสัยมากเลยครับว่าพวกนั้นคิดที่จะทำอะไรกันแน่แต่สิ่งที่พวกเขานั้นต้องการที่ทำในตอนนี้ก็คือจัดการกับองค์จักรพรรดิของอาณาจักรตาเวยและก็จัดการกับพระเอกให้จงได้ตัวปัญหานั่นเองนะครับเพื่อที่พวกเขานั้นจะยึดครองบัลลังก์ของอาณาจักรตาเวยให้จงได้และก็จบไปใน EP ที่ 282 นะครับผมกำลังสนุกมากมันกันเลยทีเดียวแต่ถ้าว่าก็จบกันไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บ